ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับการ ชำกิ่งมะตูมซาอุนะครับนะ ที่เขาเรียกคนเหนือก็เรียกว่าผักซาอุนะครับจะเอายอดไป ทานกับลาบนะครับนะ กับขนมจีนก็ได้ครับนะ วันนี้เราตัดกิ่งมาแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับนะ หรือจะใช้วิธีการตอนก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะใช้วิธีการชำนะครับแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ใน ตู้อบนะครับนะ อ่านี่คือน้ำยาเร่งรากนะครับ อ่ามีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับนะ อ่า สัดส่วนนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง นะอ่าถ้าสมมุติว่า อ่าอันนี้หนึ่งขวานะครับเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวาก็ผงชูรส หนึ่งช้อนชา อ่ากะปิหนึ่งช้อนชานะครับผสมให้เข้ากันนะครับนะอาจะทำเยอะๆก็เพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับนะเอาสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกันนะครับนะแล้วก็เอานะครับ แล้วก็เอากิ่งนะครับที่เราตัดนะครับ มาจุ่มลงในน้ำยาเร่งรากแบบนี้นะครับนะ แล้วก็วางไว้ ให้เขาแห้งสักพักหนึ่งนะครับสักพักแล้วเราเราเราค่อยเอาลงไปชำใน ในถุงชำหรือในกระถางนะครับนะ วางแบบนี้นะครับ ครับ นี้นะครับ ง่ายๆครับผมถ้าใครไม่มีตู้อบเราก็ใช้วิธีควบแน่นก็ได้นะครับโดยการเอาถุงพลาสติกมาคลุมนะครับนะก็มัด เชือกอย่าให้อากาศ เข้าออกได้นะครับนะมีการควบแน่นนะครับไม่ให้ กิ่งเขาคายน้ำนะครับนะแต่เขาจะแห้งตายซะก่อนนะครับจะใช้วิธีนี้ก็ได้หรือวิธีควบ ตู้อบที่ผมทำไว้แบบนี้นะครับนี่คือตู้อบนะครับ ตู้อบทำเองนะครับผม เมื่อเรา เมื่อเราจุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วเราก็มาใส่กระถางหรือถุงดำนะครับมาเสียบเอาไว้แบบนี้นะครับในเรามาไว้มาเก็บไว้ในในตู้ชำนะครับนะ ตู้อบเนี่ยครับ ตู้อบนี้จะควบคุมความชื้นได้ดีนะครับนะผมจะอบของไว้นะครับนะ ทำแบบนี้ครับผมนะครับโอเค ก็คงไม่ยากนะครับผมแล้วไม่มีตู้อบเราก็ใช้วิธีเอาถุงพลาสติกนะครับมา คลุมไว้ก็ได้นะครับนะเป็นการควบแน่นนะครับถ้ามีตู้อบก็ยิ่งดีครับผมมันจะสะดวกนะครับผม โอเคครับการชำกิ่ง ซาอุวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ